ได้เฉย ได้เฉย โอ้ย จะหุ่นดีแล้วยาลิน หุ่นนางสาวไทยนางแบบซะละ จะหุ่นดีซะละ โอ้โห ต่อไปนี้ใครจะสวยสู้ยาลินได้เนี่ย นะ
หนูหุ่นดีกว่า
ใช่
โอ๊ย
หุ่นดี หุ่นเซ็กซี่ โอ้โห ดูสิ เอาปั่นฮึบ ฮึบ ฮึบ ฮิปโปมันตัวใหญ่ มันเดินอุ้ยอ้าย มันเดินอุ้ยอ้าย ตะละลา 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 <laughs> ฮิป ฮิป แล้ว ฮิปโปมันตัวใหญ่ เอา มีปั่นถอยหลังอีก เอา ปั่นไปหน้าค่ะ ปั่นไปหน้า เก่งมากค่ะ